เทพะเพี่ว่ากฝากใหม่สบายดีหนึ่งคนท่งเจ้าคุณให้มองไปไจะได้ไปสื่อรู้ไงครับไปไหนหรอกนะไคถ้าเคราะหไิวิทไปเนาะซีนมังนนอ่ะูครัจริงไจ้าอืม ครูอยู่อาสมเอกสารเขาใ้เรียนนิดเดียวนั่งทุกนาทีนั่ดนั่งบอดี้นักซิบ

Yep. Okay. Now จะเอาจกินจาันจีปวนมาจานันก็ไม่มานี่นะเขาบนี่นไปนะไม่ดีวออ itu dia buang boleh

ไปแก้วคนนัร <so> ้องเป็นแบบอนไม่แห้งหันไกลนะแห้นไกลก็ได้มากกินเผาเลย